เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณหรือเปล่า จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องไปพร้อมๆกันค่ะว่า คนคนนี้เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณหรือเปล่า เดี๋ยวหมอขอดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้เพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูค่ะว่า มันใช่สถานการณ์ของคุณไหม ใบแรกเลยนะคะ ไพ่มันขึ้น3ไม้เท้า ตอนนี้เวลานี้ ตัวเขาน่าจะมีการถอยห่างจากคุณไป เขาน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ ในขณะเดียวกันที่ใจของคุณเนี่ย ยังรู้สึกว่ายังวนเวียนอยู่กับเขาและยังลืมเขาไม่ได้ คุณพยายามแล้วนะ ในการที่คุณจะลืม พยายามในการที่คุณตัดใจจากเขา แต่คุณก็ลืมไม่ได้สักที มันเป็นความเจ็บปวดที่ คุณรู้สึกว่าคุณเองก็ต้อง move on ได้แล้วเหมือนกัน แต่คุณก็ move on ไม่ได้ คุณยังนึกถึงเขา คุณยังลืมเขาไม่ได้ มันคือคำตอบเนี้ยที่ยังวนอยู่ในหัวของคุณนะคะ ทั้งที่ตัวเขาเดินหน้าแล้ว เขาเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ คุณรู้สึกว่าคุณทำใจไม่ได้อะ คุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกับคนคนนี้ คุณถึงไม่สามารถลืมได้ สักทีนะคะ ทีนี้ถามเลยค่ะว่า คนคนนี้เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณไหม ใบแรกเลย คนคนนี้เขาเอาแต่ความคิดของตัวเองนะ แล้วเขาเหมือนว่าเขาตั้งใจในการเดินหน้า เขาเลือกในการปล่อยตัวคุณออกไปจากชีวิตแล้ว เขาเลือกในการที่จะเดินหน้าไปมีชีวิตใหม่นะคะ ความสัมพันธ์ก่อนที่มันจะจบหรือมันจะเลิกกันไปเนี่ย อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับแบบมือที่3หรือว่ามีคนใหม่เข้ามาเป็นลักษณะของการคบซ้อนก่อนนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับคิดทบทวนในหลาย ๆ ครั้งแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่น่าที่จะไปต่อได้ มันน่าที่จะจบกันนะคะ เขาเลยเลือกในการจบกับคุณ แล้วถามว่าคุณกับเขายังมีความเป็นคู่กันอยู่ไหมคะ ไพ่มันขึ้นมา The Lover ถ้าถามว่ามันเป็นคู่จริงกันไหม มันเหมือนเป็นลักษณะของคู่จร คู่จรคือเจอแล้วจาก เจอจากแล้วจบนะคะ ใช่ตัวคุณน่ะที่คุณยังลืมเขาไม่ได้ นั่นเป็นเพราะว่าสิ่งที่คุณน่ะเคยมอบให้กับเขา เคยพยายามทำดีทุกสิ่งทุกอย่าง มันเหมือนตัวคุณกำลังโทษตัวเองอยู่ว่าคุณทำผิดอะไร คุณทำผิดตรงไหน ทั้งที่คุณดีกับเขาทุกอย่าง ทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณ แต่ตัวคุณเองก็ลืมไม่ได้สักที คุณก็แค้นใจตัวเองค่ะ แล้วถามว่าโดยสุดท้ายแล้ว ดวงคุณกับเขาจะได้วนกลับมาหากันอีกไหมคะ เขาอาจจะมีการนึกถึงคุณนะมีค่ะมีโอกาสในการที่จะกลับมาพูดมาคุยกันในช่วงเวลาแบบน่าจะเป็นช่วงต้นปีแล้วนะน่าจะเป็นช่วงปีหน้าไปเลยอะกว่าที่เขาจะมีโอกาสได้กลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาทักหาคุณนะคะและถามว่ากลับมารอบนี้จะกลับมาเป็นคนรักกันไหมคะ มันไม่ได้กลับมาคบกลับมารักกันอย่างจริงจังอะ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาน่าจะยังมีเรื่องเกี่ยวกับคนอื่นอยู่นะคะ แต่ตัวเขาอ่ะน่าจะยังมีความนึกถึงคุณสูงเลย นะคะแต่ต้องบอกเลยว่าต่อให้กลับมามันเหมือนเป็นการกลับมาเพียงเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วว่าสุดท้ายแล้วคนคนนี้ ไม่ใช่คู่ของคุณแล้วคนคนนี้เป็นเพียงแค่คนที่ผ่านมาและก็ผ่านไป ไม่ใช่คู่แท้ ไม่ใช่คู่จริงคู่นิรันดร์ไม่ใช่ค่ะในการที่คุณน่ะ รักคนคนหนึ่ง การที่เรารักคนคนหนึ่งอ่ะ มันคือการที่เรา ทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่งเราทุ่มเทเราตั้งใจรักมากเลย การที่ คนคนหนึ่งอ่ะมันจะจดจำเรื่องราวของใครสักคนน่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาทำให้เรานะแต่มันคือสิ่งที่เราทำให้กับเขา ยิ่งเราทำให้เต็มที่ทุ่มเททั้งความรักความรู้สึกทรัพย์สินเงินทองต่างๆยิ่งทุ่มเยอะยิ่งจดจำนะคะแต่สิ่งที่มันได้ก็คือตัวเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณให้ขนาดนั้น และตัวเขาเองในเวลานี้เขาก็เดินหน้าไปแล้ว ในขณะที่เราคิดถึงเขาน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดเขาอยู่กับคนอื่น เขามีคนอื่น ในขณะที่เราเจ็บปวดแทบเจียนตาย เขามีคนอื่นที่อยู่ข้างกาย ในขณะที่ตัวเขาเริ่มต้นใหม่แต่เรากลับยังจมอยู่กับอดีตที่เขา หันหลังให้ตั้งนานแล้ว มันแฟร์เหรอคะ การที่เขาหันหลังให้คุณแล้วการที่เขาเดินหน้าไปแล้ว มันคือการตัดสินใจของเขาไปแล้วค่ะ แต่ตัวคุณเองก็ต้องตัดสินใจในการที่จะให้โอกาสตัวเองค่ะ ตัวเขาเดินหน้าไปไกลแล้วอะหากตัวคุณยังจะอยู่ตรงนี้ มันเป็นเวลาของคุณน่ะ มันคือชีวิตของคุณ คุณอาจจะเสียดายอดีต แต่ปัจจุบันและอนาคตของคุณล่ะคะ คุณจะจมอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหนคุณจะรอคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้รักคุณจริงและทิ้งคุณไปอีกนานแค่ไหนมันเป็นคำถามที่คุณต้องถามตัวเองเท่านั้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนื้อคู่ มันไม่ได้แปลว่าคนคนหนึ่งจะต้องอยู่กับเราไปจนตายนะคะ คู่มันมีทั้งคู่แท้คู่จรคู่แท้อาจจะไม่ได้มีจริงด้วยซ้ำไปอ่ะ มันคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราอ่ะเลือกในการที่จะบอกตัวเองเพื่อรอคนคนหนึ่งว่าคนคนนี้คือคู่ของเราหรือเปล่า หมอไม่ได้บอกค่ะว่าคนเราทุกคนอ่ะมันมี มาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้ว แต่การเจอกันของคนคนหนึ่งมันมีพบมันก็ต้องมีจาก เราไม่รู้หรอกว่าวันไหนเขาจะวนกลับมาไหม แต่วันนี้ เราเกิดมา มันก็ต้องมีความสุขในทุกวันนะคะ คุณก็ต้องเลือกในการปลดปล่อยความสุขให้กับตัวเอง ไม่ใช่กักขังตัวเองในความรู้สึกที่เป็นคำว่าอดีต อดีตที่เขาไม่ได้เห็นค่า อดีตที่คุณเองก็ด้อยค่าตัวเอง คุณกักขังตัวเองไว้ในสิ่งนั้น มันควรแก่เวลาแล้วหรือยังคะ ที่คุณจะปลดปล่อยตัวเอง แล้วให้โอกาสตัวเองมีความสุข ให้ตัวเองได้มีทางเลือกกับชีวิต คุณไม่ต้องรอค่ะ ถ้ามันใช่มันวนกลับมาเอง คุณเดินหน้าได้อย่างเต็มกำลังเลย เพราะคุณคือผู้เลือกในทุกอย่าง ไม่ใช่เป็นตัวเลือกของใคร และโชคชะตา เป็นสิ่งที่คุณกำหนดได้ ถ้าหากว่าคนคนนี้มันไม่ได้ดีพอสำหรับชีวิตคุณ ก็ไม่ต้องเอาเขากลับมา เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของตัวเองเถอะค่ะ ด้วยการทำให้ตัวเองในวันนี้ดีที่สุด เพื่อให้อนาคตของตัวเอง เป็นอนาคตที่มันมีความสุขได้จริงๆ ไม่ใช่วนอยู่กับความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าและหมออธิบายตามสิ่งที่เห็นนะคะ